เห็ดนาขาวดอกงามๆจ้า เช้านี้ก็เช้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเด้อค่ะ พี่น้อง ออกหาเห็ดกันคือเก่าล่ะค่ะ บ่มาหาเห็ดกระจากสิไปใส่ อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆค่ะ ออกมาหาพอได้แกงค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง พอได้เล็มค่ะ มาเลาะโคกเบิ้งมาซองเบิ้งค่ะ หาเห็ดละโงกมันลอยออกเห็ดละโงกเห็ดปวกค่ะพี่น้อง ไปย่างหากันไปเรื่อยๆจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย หายากหลายเห็ดมื้อเนี่ย พ่อดมยุงก่อนมันเห็ดนาขาวแล้วจ้า เก็บไปมันเห็ดนาขาวเนี่ยละมื้อเนี่ย อันนี้ กีมัน กีเห็ดนาขาวจ้า สงหายากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็ดก็ได้ เลยบ่พอจะเข้าเจ้าไปเอาอยู่ใส่กันมื้อนี้ หามันเห็ดนาขาวนี่ละจ้าเดี๋ยว ย่างหากันไป หนาขาวอีกดอกนึงจ้า ฝนบ่ตกใส่ค่ะ เมื่อนี้ฝนบ่ตก เห็ดกะงามแน่จ้ะ ย่างหากันอีกค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เห็ดหน้าขาวจ้า มันฝน พี่น้องเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยงามหลายจ้า อีกดอกนึงค่ะ งามๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่อ้วนอุกปุกเลยค่ะ โอ้ยย่างจนเศร้าจนหอบพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นเขา มีหลายจ้ะ เทิงเป็นหวัดค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็มากันหลายหลายคน เขาเจ้าก็ออกหาอยู่หากินคือกันนะคะ เขาเจ้าทราบว่ามันออกหลายๆเขาเจ้าก็มามื้อเนี่ย นี่ก็จูมนึงจ้ะ นึงค่ะเห็ดไข่จ้า ดอกงามๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ อึ๊บ งามหลายจ้ะ อ่าไปหาต่อจ้าบัดเนี่ย ทีนี้อีกบ่ หาไปเรื่อยๆอ่าบ้าวบาดเกมเห็ดไข่เด้อค่ะพี่น้อง ไข่น้อยมันหลายๆค่ะจุ่มน้อยมันหลาย นี่ก็จุ่มงามๆค่ะ ท่อก้อยเนี่ยหลายๆพี่น้อง อ่าเบิ่งไกลๆเด้อค่ะเนี่ย หอมดีดีค่ะ ไปไปรุ่นหากันต่อจ้ะ มื้ออื่นยังเขาจังมาเบิ่งไหมจ้ะ วันนี้ก็เลาะไปเบิ่งก่อน พี่น้องพ่ออีกแล้วจ้าเห็ดตะไคร้ดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งใกล้ๆจ้างามๆเลย สามตูมค่ะงามๆ น้ำเบาบัดมาเก็บค่ะ เก็บงามๆนะจะเก็บผู้ให้ เบ้าบัดนี่ตาบ่ค่อยเห็นคลองแล้วค่ะไว้หลาย เรดาร์จับไก่ พ่ออีกแล้วจ้าเห็ดไข่
วายา
อะไรอะแมงมุมเหรอ อย่าไปหามือบายสั้น ดอกงามๆค่ะ โอ้ไม่สิหัก โอ้มันนี่ก็ส่งไข่แน่อยู่ดอกจ้า หวานพอได้เจียวได้แกงอยู่ดอกจ้ามื้อเนี่ย มาลุ้นกันต่อหากันต่อจ้าไปเรื่อยๆจ้า พออีกแล้วจ้าสองจูมจ้าเห็ดไข่จ้า โอ้ยหอย หอยสอบไปแล้วจ้ะเนี่ยดอกหนึ่ง จงดอกน้อยไว้ให้ตัวนะพี่น้องเอ้ย สองดอก หาเบิ่งดูจ้ามีอีกบ่ พี่น้องเอ้ย ได้ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้หน่องามๆ บ่าวบัดว่าไปต้มกินกับแจ่วเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง พอได้อาหารอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เพิ่นมาหาหน่อไม้ค่ะ พอได้ไปกินกับแจ่วเห็ดไข่ ไปต้ม นี่เขาก็ย่างอยู่ในป่าไผ่เด้อค่ะ มันสิไปเลาะ เบิ่งเห็ดกออีกจักหน่อยก่อนจ้ะ นอนนี่จ้ะอ่อนๆเลยจ้ะ คือสิหวานดีได้อพี่น้อง อีกหนึ่งจูมจ้าเห็ดตะไคร้จ้างามๆเลยจ้า ดอกเขียวปิดเลยค่ะ ก็พอกไปเรื่อยๆค่ะห่างๆ พอได้เก็บอยู่ดอกจ้า หากันไปอีกเรื่อยๆจ้า พอแล้วพี่น้องเห็ดกอจ้า มาบัดพ่อเห็ดกอค่ะงามหลายจ้า มันจะจุ่มงามๆค่ะ อ้ายพี่น้องพ่ออีกแล้วจ้าเห็ดกองามๆค่ะ อีกดอกนึงค่ะ แดงใจวายเลยจ้า โอ้ย งามหลายจ้า นี่ดอกเดียวเตียนบ้าบัด
อืม เดี๋ยวแค่นี้ละ
มีดอกเดียวจ้า ไปหากันต่ออีกจ้า อ๋อหน้าขาวอีกดอกนึงจ้า ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดกอจ้า อีดอกจ้า มันอยู่จ้ามีอีกบ่จ้า อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ มีอีกหนึ่งดอก ย่างไปหาต่อจ้ะ ว่าสิพ่ออีกบ่จ้า ค่ะพี่น้องบัดนี้ก็ได้เวลากลับบ้านเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ พอหมันพอได้เจียวอยู่ค่ะเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดกอจ้า อันนี้เห็ด เห็ดตะไคร้ค่ะดอกงามๆเห็ดกอเห็ดตะไคร้เห็ดหนาขาว นี่เห็ดกอเด้อจ้าพี่น้อง ดอกงามๆค่ะเห็ดกอ มื้อนี้ก็มีความหมานอยู่ค่ะพอได้แกงได้เจียวอยู่ค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็จ้างสิไปหาทางไหนได้พี่น้องเอ้ยหายากหลายค่ะเห็ดก็ห้างแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่ละจ้า คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปต่อไปก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้นะเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ละ
สำหรับคลิปนี้ก็พอหมานอยู่ค่ะพอได้แจ้วจ้า จ้า
โอ้กระตามันไง อยู่ก้นกระตาพุ่น
กดติดตามมาเด้อจ้าฝากได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า